Gotcha.
ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนในผมช่อง Mind K Channel รอบหนึ่งนะฮะวันนี้จะมาดูการจัดอันดับ top สิบ drop beatbox ในเวที เอส บี เอ Kickback Battle ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมหรือสรุปสั้นๆง่ายๆเป็นภาษาไทยนะครับก็คือว่าเป็นการจัดอันดับท่อน beatbox นะครับสิบ ท่อน drop ที่โหดที่สุดในเวที เอส บี เอ Kickback Battle ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับและแน่นอนว่าการแข่งขันนี้จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้แข่งไปแล้วชิงแชมป์ไปที่เรียบร้อยนะครับผมและนี่ก็จะเป็นการจัดอันดับ top สิบ drop beatbox นะครับว่าในการแข่งขันชิงแชมป์ในเวทีนี้เนี่ยมีท่อน beatbox ไหนนะครับที่โหดมากๆจนติดอยู่ใน สิบ ท่อน drop นะครับเขาได้คัดมานะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับถ้าเกิดยังไม่ได้ดูการแข่งขันนี้นะครับก็ลองไปดูก่อนได้นะครับผมเพราะว่าบอกเลยว่ามันมากๆนะครับส่วนอันนี้นะครับก็คือจะเป็นการจัดอันดับ ซึ่งอาจจะมี spoil ได้นะครับว่านักแข่งแต่ละคนเขาเล่นอะไรบ้างเล่นสไตล์อะไรบ้างนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ต้องขอสวัสดีด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือหลายๆคนที่เข้ามาดูนะครับอาจจะยังไม่รู้จักนะครับว่านัก beatbox แต่ละคนเป็นใครบ้างหรือว่ารู้จักแต่ไม่ครบทุกคน หรือว่ารู้จักทุกคน แต่ว่าไม่รู้ผลงานเขานะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนผลงานเขาไว้ด้วยนะครับตอนที่เขาเล่นนะครับแต่เราจะคัดผลงานคร่าวๆของเขานะครับที่เป็นดีกรีที่โดดเด่นเลยคือแบบแชมป์รองแชมป์หรือว่าเป็น top สิบหก ในการแข่งขัน beatbox โลกอะไรประมาณนี้ก็จะเขียนผลงานเขาไว้นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับเกิดพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหรือว่าตกหล่นตรงไหนนะครับลองคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับหรือว่าใครชอบคนไหนนะครับก็ลองบอกกันได้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขออธิบายนิดนึงก่อนนะครับเผื่อทุกคนจะงงกันนะครับนี่คือเป็นการจัดอันดับ top สิบ drop beatbox นะครับไม่ใช่เป็น top สิบ นัก beatboxer อะไรอย่างนี้นะครับก็คือเป็นจัดอันดับท่อน beatbox เฉยๆซึ่งนักแข่งคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีหลายท่อน drop นะครับที่ติดอยู่ในหนึ่งในสิบนี้นะครับอาจจะเป็นสองในสิบนี้ก็ได้นะครับก็คือเป็นการจัดอันดับท่อน beatbox นะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้เรามาอยู่หน้าคลิปที่เราจะดูแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับเขาได้โพสต์เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนนะครับหรือสามวันที่แล้วนะครับผมมีคนดูไปแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กว่าคนนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ย
Only you can feed of your memories. I'll read it in the lines of the broken. Read it in the lines of the broken. Like the great shark.
อื้อหือ โอ้โห
Bite my lip.
โคตรโหดเลย โอ้โหเพราะมากอ่ะ โอ้โห เพราะมากเลยอ่ะ
Flow, everybody flows when I feel, everybody feels when I hop, everybody hops, everybody hops, everybody hops, everybody.
มันมันมันมาก
Killing everybody like.
เปิดผับได้เปิดผับได้
I am ascending. I'm trying to be better than God. God, I'm up saying, I can't even put my pride, pride. The world, I'm gonna play it down, down. Time is an illusion. This battle is mine.
โหเทคนิคอะไรวะเนี่ย
Chop away your energy.
เบสเนี่ยปีศาจชัดๆเลย โคตร clean เลยแน่นมาก
I'ma cut your confidence and chop away your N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  enemies. I'ma chop your dreams away and leave you with the enemies.
Oh, that's a nice cat, bro. I want it back, bro. Look at the chat, boy. You are getting racked, bro. No.
โคตร cool เลยอะ โอ้โห ผมชอบนี้ชอบมาก คือเขาเก็บ เขาเก็บ detail ดีมากอะเสียงหยดน้ำด้วยอะไรด้วยอะ ดู detail เขาดิ โหอินวาดคิกโร
Young cat, I bet I catch you slipping on the beat.
Gotcha.
นี่
It's called style, haters.
อู้ อ๋อมีรอบโบนัสด้วย
Now you're ready to die. Yeah.
ก่อนอื่นเลยนะครับไม่รู้ทุกคนจะคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับตรงท่าที่เขาทำนะเหมือนที่แบบเอามือแบบเกาเกาตรงหลังคออะไรเงี้ย เนี่ย โอเคผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ top สิบ drop beatbox นะครับใน เอส บี Kickback Battle ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับชอบคนไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกได้นะครับผมแต่ในคลิปนี้นะฮะบอกเลยว่าโหดทุกคนนะครับในคลิปนี้คือเขาคัดแต่ที่แบบโหดๆมาแล้วไม่ใช่ว่าอันอื่นไม่โหดนะแต่นี่คือที่เขาคัดมานะครับก็คือตรงนี้เลยเป็น top สิบ drop นะฮะแต่ส่วนตัวผมนะผมชอบอันดับ สิบ มากนะครับคนนี้นะครับก็คือท่อน drop เขาเนี่ยจะเป็นแบบแนวพวกแบบคลิกอะไรเงี้ยคือเป็นสไตล์ที่ผมชอบเล่นมากๆนะครับพวกแบบคลิกพวกโอดีเบตเล่นอะไรเงี้ยเป็นสไตล์ที่แบบเหมือนเดาะลิ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วมันรัวๆแล้วมันเหมือนมีเทคนิคของมันอย่างเงี้ยนะครับแบบไง อะไรแบบประมาณนี้นะครับอย่างเงี้ย ก็หลังจากที่ทุกคนดูคลิปจบนะครับและหลายคนอาจจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับนักแข่ง beatbox แต่ละคนเนี่ยสไตล์ไม่เหมือนกันใช่ไหมบางคนก็อาจจะคล้ายๆกันอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดชอบคนไหนก็ลองคอมเมนต์บอกดูกันได้นะครับว่าชอบท่อน beatbox อันดับไหนนะครับใน top สิบ นี้นะครับหรือเป็นรอบโบนัสก็ได้นะครับผมแต่ส่วนตัวผมนะครับก็คือชอบ หนึ่ง แล้วก็ เก้า แล้วก็ สิบ นะครับอิลิซี่แล้วก็ดีโลแล้วก็เซกานะครับผมก็คือท่อนที่หนึ่งแล้วก็เก้าแล้วก็สิบนะครับผมชอบมากนะครับผมแต่คนอื่นไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะครับก็คือชอบเหมือนกันแต่อันนี้คือสุดๆและที่แบบเห็นแล้วคือแบบ <laughs> ชอบมากอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ชอบนักแข่งคนไหนนะครับหรือว่าท่อน beatbox ท่อนไหนนะครับลองคอมเมนต์บอกข้างล่างทีนะครับผมอยากรู้มากนะครับว่าคนส่วนมากในประเทศไทยนะครับแบบชอบแบบแนวไหนนะครับผมใน top สิบ นี้นะลองคอมเมนต์บอกว่าชอบ top หนึ่ง top สองหรือ top สามอะไรอย่างนี้ดูนะครับว่าชอบแบบแนวไหนมากนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับ